ส่งฟรีเทพารักษ์กม.สมุทรปราการตรงนี้เองครับก็ไกลๆนะครับที่ไหนใกล้ไกลเราไปหมดนะครับเคสนี้ก็ลูกค้าซื้อสดนะครับก็ไม่เก็บ VAT นะครับก็ขอบคุณพี่เนตรด้วยนะครับก็รายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับก็ ส่งแล้วครับภาษีต่อมาแล้ว69นะพอภาษีต่อมาแล้ว69เล่มพร้อมโอนทุกคัน นะครับใครซื้อรถเรารับประกันได้อย่างเดียวเลยคือเล่มพร้อมแน่นอนเล่มพร้อมโอนทุกคัน นะครับก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยคันนี้ก็ซื้อสดเราก็ไม่เก็บ VAT นะครับโอนให้ฟรีส่งให้ฟรีซ่อมให้ฟรี2 ปีกล่องเกียร์ ECU อะไหล่อีก247 รายการทั่วประเทศไทยนะครับก็หมดแล้วหมดเลยนะครับถ้าเกิดใครอยากได้รถยนต์มือสองสักหนึ่งคันนะครับก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้เงื่อนไขเดียวเงื่อนไขเดิมอย่าติดแบ็คลิสต์เท่านั้นนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านบ้างนะครับก็เก๋งผ่อนเริ่มต้น 4,000 กระบะผ่อนเริ่มต้น 6,000 อยากได้คันไหนก็ติดตามทักแชทผมได้นะครับ อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถ ไว้ใจพี่เสือครับ